สวัสดีครับ เคอาร์มาแล้ว วันนี้เคอาร์จะมารีวิวทำบัตรประชาชนครั้งแรกนะครับ แม่พามาทำที่เซ็นทรัลพระราม2ครับ ไปกันเลยครับ Let's go ถึงแล้วนะครับ จุดบริการด่วนมหานครครับ ที่นี่เป็นจุดรับทำบัตรประชาชนด่วนครับ ของเขตบางขุนเทียนครับ อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม2ชั้นใต้ดิน เข้ามาแล้วก็กดบัตรคิวเลยครับ เคอาร์ได้เบอร์ A015 ครับ นั่งรอคิวครับ คนน้อยมากเลยครับ เคอาร์แต่งตัวหล่อไหม ถึงคิวแล้วครับ พี่สาวเรียกถ่ายรูป เมื่อกี้แม่กวางไปกรอกรายละเอียดให้เคอาร์แล้วครับ พี่สาวบอกว่าให้ยืนตรงๆครับ พี่สาวใจดีมากเลย ลืมถอดรองเท้าครับ แม่ก็ไม่บอกเลย มัวแต่ถ่ายคลิปอยู่ได้ แถมขำเคอาร์อีกครับ พี่สาวมาจัดทรงให้นะครับ เตรียมถ่ายจริงแล้ว ถ่ายรูปเสร็จแล้ว พี่สาวเรียกมาสแกนนิ้วมือ สองข้างเลยครับ ซ้ายกับขวา เสร็จแล้วมาเซ็นชื่อตัวเองครับ เอกสารที่จะต้องนำมาทำบัตรประชาชนตอนอายุ7 ขวบ คือใบเกิดตัวจริงแค่1ใบครับ ไม่ยุ่งยากเลย นี่ครับ เคอาร์ได้บัตรประชาชนมาเรียบร้อยแล้วครับ ขอขอบคุณจุดบริการด่วนมหานครครับ ที่ช่วยทำบัตรประชาชนให้เคอาร์ครับ รวดเร็วทันใจมากเลยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย